สวัสดีปีใหม่ 2568 นะคะ วันนี้เป็นวันที่ 1 ที่ลงคลิป แต่ว่าที่นำมาให้ชมก็คือเป็นภาพที่ไปสวดมนต์ข้ามปีนะคะ สวดมนต์ข้ามปีรับโชครับชัย ก็ขออำนวยอวยพรให้เพื่อนๆชาว YouTube หรือว่าท่านผู้ชม ก็ขอให้ได้รับแต่สิ่งดีๆ ตลอดปี 2568 และตลอดไปค่ะ แล้วก็ขอให้ร่ำรวยสุขภาพแข็งแรงกันทุกคน ขอให้ทุกท่านสมหวังทุกประการในทุกสิ่ง หน้าที่การงานก็เจริญรุ่งเรืองตลอดไปนะคะ ขอบคุณที่รับชมคลิปและเป็นเพื่อนกันตลอดมานะคะ ก็อยากจะขอบพระคุณเป็นอย่างสูงสำหรับท่านผู้ติดตามรับชมค่ะ คลิปก็จะมีหลากหลายเนื้อหาสาระ ก็ขอฝากไว้ด้วยนะคะ กดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ด้วยค่ะ ขอบคุณที่ไม่ข้ามโฆษณานะคะ
เพิ่งอิง นาโคเจ้าเน่าในเถื่อนถ้ำ กูสิปากกล่าวต้านพญานั้นให้เมืองแยง เอ็นกูแข็งยิ่งกว่าภูเขากา คุ้มนาโลกโลกัน กูสิฟันให้แตก กูสิแยกให้มน ปากกูกายิ่งกว่าแสงตาเว็น ยามกูปากกล่าวต้าน คนย้านอ่อนปานกบ กูสิสบใส่พญา พญาก็ปากกล่าวต้าน กูสิฟ้อครอบสมหมู่ไพศาลก็เล่าลือความย้าน โอมพะทวิงกิงกัตยาปจนาโภชเนวิโรโตโต โอ้ สาธุ สาธุ นิมนต์เด้อ ข้าน้อยบาดนี้ ขออัญเชิญเทวันทุกชั้นฟ้าจงลงมาชูช่วยอำนวยผล ขออัญเชิญเทพทั้งหลายในสากลจงบันดลชูช่วยอำนวยชัย ขออัญเชิญองค์อินทร์ปิ่นดาวดึงสาจอมเทวาทุกสถานวิมานใหญ่ จงเสด็จจากฟากฟ้ามาไวๆ เพื่อจะได้รู้เห็นเป็นพยาน ขออัญเชิญพระพรหมผู้มีฤทธิ์ประกาศสิทธิ์พรชัยในสยาม เปี่ยมไปด้วยเมตตากรุณา ทำลูกทั้งสามต่างสยบนบประนม ขออัญเชิญเทวดาทั้ง 16 ชั้นฟ้าจงลงมาเป็นเกณฑ์เป็นประถม คำว่าได้ฤกษ์ดีที่อุดมเป็นประถมมงคลฤกษ์ให้เบิกชัย สา ธุ สาธุ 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 อิติปิโส ภะคะวา มือข้าพเจ้าทั้ง 10 นิ้วยกขึ้นวางคิ้ว ลูกขอระลึกถึงคุณบิดา 21 คุณมารดา 12 คุณแม่โพสพ 59 คุณพระพุทธเจ้า 56 คุณพระธรรมเจ้า 38 คุณพระสังฆเจ้า 14 คุณพระอาจารย์ 10 คุณพระกรรมฐาน 8 คุณแม่คงคา 12 คุณพระนางแม่ธรณี 21 คุณไฟ 6 คุณลม 7 คุณอากาศ 10 คุณอักขระ 33 คุณวิศวาส คุณอัศวาส คุณปัสสวาส คุณแก้วสามประการ คุณศีลห้าประการ คุณศีลแปดประการ คุณศีล 10 ประการ คุณศีล 227 ประการ คุณพระปัญญาญาณ คุณพระโสดา คุณพระสกิทาคา คุณพระอนาคา คุณพระอรหันตา คุณมรรคสี่ คุณผลสี่ คุณพระนิพพานหนึ่ง จึงรวมเป็นเก้า คุณศีลบารมี คุณทานบารมี คุณเลข คุณยันต์ คุณคาถา คุณตะกรุดพิสมร คุณผ้าปัจเจียดและมงคล มีคาถา 84,000 พระธรรมขันธ์ นอกจากพระไตรปิฎกทั้งภายนอกและภายใน คุณพระฤาษีตาวัว คุณพระฤาษีตาไฟ คุณพระฤาษีไตรภพ คุณพระฤาษีกัสสปะ คุณพระฤาษีนารายณ์ คุณพระฤาษีนารท คุณพระฤาษีโสดาบส คุณพระฤาษีอินทร์สุวรรณ ท้าวเวสสุวรรณอยู่ชั้นบน คุณพระฤาษีบา คุณพระฤาษีพุทธมนต์ พระไวยโกฏมีตั้ง 100 พระองค์ คุณพระอาทิตย์ 6 คุณพระจันทร์ 15 คุณพระอังคาร 8 คุณพระพุธ 17 คุณพระพฤหัส 19 คุณพระศุกร์ 21 คุณพระเกตุ 9 คุณพระเสาร์ 10 คุณพระราหู 12 ข้าพเจ้าขออัญเชิญคุณพระพุทธคุณัง คุณพระธรรมคุณัง คุณพระสังฆคุณัง ซึ่งข้าพเจ้าขออัญเชิญคุณพระนเรศจงเสด็จลงมาอยู่บ่าเบื้องซ้าย ขอคุณพระนารายณ์จงเสด็จลงมาอยู่บ่าเบื้องขวา ข้าพเจ้าจะขออัญเชิญคุณพระอิศวรมาอยู่ข้างหน้า ข้าพเจ้าจะขออัญเชิญคุณพระบิดาจงเสด็จลงมารักษาลูกนี้อยู่ข้างหลัง ขอคุณพระอรหันต์มาเป็นดวงใจ ขอคุณพระพายมาเป็นลมปาก ขออัญเชิญคุณพระยานาคราช ยกมาเป็นสร้อยสังวาล ข้าพเจ้าจะขออัญเชิญคุณพระกาฬอันศักดิ์สิทธิ์ ขอจงมาเป็นทิพยานแห่งตัวข้าพเจ้า ทุกคืนทุกวันทุกราตรีกาล พระอินทร์ พระพรหม พระยม พระกาฬ พระจตุโลกบาลทั้งสี่ พระโมคคัลลานะ พระสารีบุตร พระภูมิเจ้าที่ พระกรุงพาลีอันเรืองฤทธิ์ทรงสถิตอยู่ในที่นี้และที่ต่างๆ ทั้งเบื้องล่างและเบื้องบน ข้าพเจ้าขออัญเชิญเทวดาเดินหนลงมาช่วยพร้อมด้วยองค์การพินทุตัง ชาตัง ภวันตุเม
มาใกล้ของจังไรอย่ามาผ่า โรคาอย่าได้มาเกี่ยวข้อง ให้หนีเว้นหลีกไกล สัพพะโพยระงับ สัพพะภัยระงับ สัพพะอันตรายระงับ วินาศสันตุ อายุ วัณโณ สุขัง พลัง
สา
ยะถา วาริวะหา ปูรา ปะริปูเรนติ สาคะรัง เอวะเมวะ อิโต ทินนัง เปตานัง อุปะกัปปะติ อิจฉิตัง ปัตถิตัง ตุมหัง ขิปปะเมวะ สะมิชฌะตุ สัพเพ ปูเรนตุ สังกัปปา จันโท ปัณณะระโส ยะถา มะณิ โชติระโส ยะถา สัพพีติโย วิวัชชันตุ สัพพะโรโค วินัสสะตุ มา เต ภะวัตวันตะราโย สุขี ทีฆายุโก ภะวะ อะภิวาทะนะสีลิสสะ นิจจัง วุฑฒาปะจายิโน จัตตาโร ธัมมา วัฑฒันติ อายุ วัณโณ สุขัง พะลัง รัตนะตะยานุภาเวนะ รัตนะตะยะเตชะสา ทุกขะโรคะภะยา เวรา โสกา สัตตุ จุปัททวา อเนกา อันตรายาปิ วินัสสันตุ อะเสสะโต ชะยะสิทธิ ธะนัง ลาภัง โสตถี ภาคยัง สุขัง พะลัง สิริ อายุ จะ วัณโณ จะ โภคัง วุฑฒี จะ ยะสะวัส สะตะวัสสา จะ อายุ จะ ชีวะสิทธิ ภะวันตุ เต ภะวะตุ สัพพะมังคะลัง รักขันตุ สัพพะเทวะตา สัพพะพุทธานุภาเวนะ สัพพะธัมมานุภาเวนะ สัพพะสังฆานุภาเวนะ สัทธาโสตถี ภะวันตุ เต